สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาอัปเดตว่ามีฟีเจอร์ใหม่อะไรบ้างนะครับที่ถูกประกาศไปในงาน Canva Create นะครับแล้วก็จะมาลองเล่นกันให้ดูด้วยนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันปังขนาดไหนครับจากที่ลองนั่งฟังดูนะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมนะครับโอ้โห Canva เนี่ยมีการเอาเรื่องของ เอ ไอ เข้ามาในหลายส่วนเลยของการออกแบบผลงานสร้างสรรค์บน Canva นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างที่เด็ดๆในงานนี้เลยนะครับเมื่อเรานะครับเข้ามาที่เว็บไซต์ canva dot com นะครับเราจะเจอกับหน้าตาตรงนี้ครับคำว่าพบกับความมหัศจรรย์จาก Canva Create นะครับคุณสามารถกดรับชมอีเวนต์ของเขาได้เลยนะครับแต่วันนี้สิ่งที่ผมจะพาทุกคนไปดูคือตรงนี้เลยครับตรงนี้เนี่ยนะถ้าหากคุณยังไม่ได้กดนะครับมันจะเป็นรูปเหมือนกับเป็นกล่องของขวัญครับพอคุณกดออกมาแล้วนะครับมันจะเปิดกล่องของขวัญทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับนี่คือความแบบเป็นฟีเจอร์อะครับของเขาที่เขาเปิดตัวไปในงานนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะลองไล่ทุกคนดูนะคร่าวๆนะครับอันแรกเลยนะครับคือเรื่องของศูนย์ศูนย์กลางแบรนด์นะครับคือคุณสามารถปรับแต่งแบรนด์ของคุณเนี่ยนะครับให้มันมีความสม่ำเสมอได้ในทุกๆผลงานสร้างสรรค์ของคุณเลย อันนี้ผมไม่ผมไม่ลงรายละเอียดเนาะเพราะว่าเเราเคยใช้กันมาบ้างแล้วนะครับสองเลยคือพบกับ Translate ครับก็คือ Translate เปลี่ยนภาษาเดี๋ยวเราลองใช้กันดูนะสาม Magic Write นะครับให้ เอ ไอ เขียนเป็นแบบตัวหนังสือออกมาให้อันนี้น่าสนใจ สี่ ลองใช้ Magic Edit นะครับหรือ Magic Eraser อันนี้ก็คือแบบการแบบลบลบลบภาพออกไปเดี๋ยวลองดูกัน การเขียนการ draw นะครับก็คือการใช้แบบปากกาต่างๆนะครับ ใช้ในการแบบวาดเขียนอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับสร้างแอนิเมชันตัดต่อด้วย Beat Sync นะครับรวมถึงลองใช้ Text to Image ก็คือเปลี่ยนตัวหนังสือไปเป็นภาพนะครับ อันนี้น่าจะเคยเคยสอนไปแล้วเนาะะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจในงานนี้คือพบกับ Translate ครับอ่าแล้วกดลองเลยนะครับ ทุกคนกดขึ้นมาแล้วกดคำว่าลองเลยครับปุ๊บ อ่ะคุณดูนะครับทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับคือตัวเมนูที่เราจะต้องใช้นะครับ แปลภาษาจากภาษาอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามีภาษาอะไรบ้างโอ้ก็มีค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็แปลเป็นภาษาอะไรเป็นภาษาไทยละกันเราลองดูซิมีไหมไทยนะครับอ่าโอเค หลังจากนั้นนะครับใช้กับหน้าไหนเราก็กดหน้าหนึ่งละกันแล้วกดแปลภาษาเลยนะครับ อ่ะเขากำลังแบบประเมินผลแล้วเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนนะครับมันแปลภาษาให้หมดเลยเจ๋งบ้าโอ้โหนี่คือแบบ สุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวผมลองทำขึ้นมาใหม่สักหน้าหนึ่งแล้วกันนะครับขึ้นมาใหม่สักหน้าหนึ่งแล้วก็กดที่ดีไซน์แล้วเราลองเลือกเป็น อ่ะอันนี้นะครับ เห็นปะ นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปที่เครื่องมือแปลภาษานะครับซึ่งอยู่ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับแล้วก็กดแปลภาษาไทยนะเรียบร้อยกดแปลภาษาเลยเรากดเป็นหน้าหน้านี้หน้าที่สามนะครับหน้าที่สามกดแปลภาษาครับ อ่าตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นคำว่าใหม่และเมนูแล้วเป็นไงเจ๋งบาเยี่ยมบาโหแค่ฟีเจอร์แรกนะครับผมก็ประทับใจมากๆแล้วนะครับกับฟีเจอร์ใหม่คือแปลภาษานะครับซึ่งถ้าหากใครเนี่ยนะชอบเป็นยังไงบ้างพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับและที่สำคัญเลยถ้าหากคุณยังไม่ไปสมัครเป็น Canva Pro นะครับมันจะสามารถใช้ฟีเจอร์ได้หลากหลายมากกว่านี้นะครับก็ไปสมัคร Canva Pro นะผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับไปสมัครตรงลิงก์นั้นเลยเนาะคุณจะได้ใช้ฟีเจอร์ไปสร้างผลงานสร้างสรรค์ของคุณนั้นได้แบบเต็มลูปประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับฟีเจอร์ที่สองนะครับที่น่าสนใจมากๆคือเรื่องของ Magic Write ครับอ่า Magic Write นะครับอ่าอันนี้นะ Magic Write นะเดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยครับอ่าแล้วเรากดคำว่าลองเลยนะครับปุ๊บ อ่ามาแล้วนะครับ คราวนี้นะครับในกล่องตรงนี้ทุกคนเห็นใช่ไหมในกล่องตรงนี้นะครับที่ชื่อว่า Magic Write นะครับผมซูมให้หน่อยนะอ่าทุกคนดูนะ บอกว่าบรรยายสิ่งที่คุณต้องการเขียนโดยใช้ตั้งแต่ห้าคำขึ้นไปเราลองใช้ภาษาไทยดูก่อนไม่รู้ว่าจะ work ไหมนะครับครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกสำคัญต่อผิวอย่างไรอ่ะลองดูซิ จะเขียนได้ไหมนะ อ่าครีมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกสำคัญต่อผิวเพราะสามารถปกป้องผิวจากแสงแดดและรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ที่เป็นอันตรายต่อผิวได้ช่วยลดความเสียหายของผิวเช่นช่วยลดเลือนริ้วรอยและสิวปรับผิวให้มีสีสันสดใสและป้องกันผิวจากการเกิดโรคผิวหนังที่มาจากแสงแดดได้เช่นกันโอ้โหฉลาดมากฉลาดมากนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะลอง ทำเพิ่มนะครับเราลองกดบวกตรงนี้นะครับ แล้วกด Magic Write นะครับอ่ะเราเอาอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะ ระหว่าง iPhone สิบสี่ versus iPhone สิบสาม อันไหนดีกว่ากันอ่ะเราถามแบบนี้เลย ให้เขาคิดให้เราเลยนะครับ อ่าในขณะนี้ยังไม่มี iPhone สิบสี่ ออกมาเป็นทางการ คุณรู้ไหมว่าทำไมมันถึงบอกว่าไม่มีออกมาเป็นทางการ เพราะว่าข้อมูลชุดล่าสุดเนี่ยของ ChatGPT เนี่ยที่เขาใช้ในการตอบคำถามตรงนี้มันล่าสุดเพียงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนั้น iPhone สิบสี่ ยังไม่ได้เปิดตัวครับ ยังไม่ได้เปิดตัวครับ ดังนั้นนะข้อมูลก็เลยไม่มีนะครับ แต่คุณพอจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันทำให้เราทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่คุณได้มาเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องมีการตรวจสอบเนาะว่ามันถูกต้องหรือว่าผิดอะไรยังไงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเวลาเราใช้ เอ ไอ นะครับ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะในส่วนของตัว Magic Write นะครับ ก็ยังใช้งานได้ในส่วนของ Doc เท่านั้นนะครับ Doc คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปที่หน้าหลักให้ทุกคนดูนะ Doc คืออันนี้ครับ อ่า คุณดูนะ นี่คือ Doc ครับ กด Doc ขึ้นมานะ คุณจะสามารถใช้ Magic Write ตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของ Doc นะครับ เนี่ย คุณจะสามารถกดตรงบวกเห็นไหม แล้วกด Magic Write แบบนี้ได้นะครับ ในส่วนของ Doc นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูฟีเจอร์ต่อไปกันเลย นั่นคือ Magic Edit และ Magic Eraser นะครับ อ่าลองกดเข้าไปนะครับ แล้วกดคำว่าลองเลยนะครับ โอเค เป็นยังไงบ้างอันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน อ่ะ คราวนี้นะครับ Magic Edit เนี่ยนะครับ เป็นยังไงทุกคนดูนะ ให้เราเนี่ยนะครับ เอา วงกลมเนี่ยนะครับ ขนาดแปรงเนี่ย เราเอาขนาดใหญ่ก็ได้ แล้วก็วงวงวงไป วงไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อครับ หลังจากนั้นเราต้องการจะเปลี่ยนเป็นอะไรละอ่ะเป็น rabbit อ่ะเราเป็น rabbit นะ แล้วกดสร้าง แล้วเราก็ดูซิว่ามันจะเปลี่ยนไหมนะครับ เป็นกระต่าย เป็นกระต่าย เออ เฮ้ยถ้าเฮ้ย <laughs> ทุกคนทำไมมันแบบมันปังขนาดนั้นน่ะ ทุกคนทำไมมันปังขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ เอ้ย ปังนะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น เป็นไง ชอบไหมทุกคน Magic Write นะครับ ก็เครื่องมือเนี่ยจะอยู่ในในนี้นะ ในส่วนของ Effect นะครับ อีกอันนึงนะครับ เราลองมาดู Magic Eraser กันนะครับ ลองกดตรงนี้นะครับ แล้วกดใช้ Magic Eraser อ่ะสมมติเราอยากจะลบ เราอยากจะลบดอกไม้ซะ ลบดอกไม้ซะ อ่า เป็นไง อันนี้ยังไม่เนียนเท่าไหร่ เราอาจจะต้องแบบลบให้มันใหญ่กว่านี้ เราต้องลบให้มันกว้างกว่านี้นะครับทุกคน อ่า โอเค ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ไม่เนียนมาก แต่ว่าก็โอเคนะครับเนาะ อันนี้ก็ลองดูทุกคนนะครับ โดยข้อสังเกตนะครับ กับภาพที่มันจะสามารถทำได้คือภาพถ่ายนะครับทุกคน คือเนี่ยคือเป็นภาพอย่างเงี้ยนะครับ เป็นภาพ เป็นภาพแบบเนี้ย สมมุติว่าผมกดบวกขึ้นมาใหม่นะครับ สิ่งที่ผมต้องทำคือไปที่ภาพถ่ายนะครับ แล้วลองหาภาพมาสักภาพหนึ่งแล้วกันนะ เอ่อ เป็น อ่ะ อันเนี้ยแบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วเราก็กดไปที่ภาพนะครับ กดตกแต่งภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ไปเลือกมาเป็น Magic Edit แล้วกัน แล้วก็ลบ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 แปลงมันใหม่ แปลงมันใหม่ เราไม่เอาเป็นเค้กแล้วกัน เราเอาเป็นอะไรดี เราเอาเป็นดำเนินการต่อนะครับ เป็นคัพเค้กดีกว่า คัพเค้กนะครับ อ่ะ ลองดูซิ กดสร้าง อ่ะ รอสักครู่หนึ่ง อ่ะ โอ้โห โอ้โห เนี่ยแหละ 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 คือสิ่งที่แบบ เฮ้ย มหัศจรรย์มากนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ เนาะ ใครชอบตัวนี้บ้าง พิมพ์บอกกันหน่อย ผมว่า โอ๊ย ปังมาก ชอบมากเลยตัวนี้นะครับ เรามาต่อกันด้วยตัวลองใช้ draw เราเรามาต่อกันด้วยเรื่องของ draw นะครับ draw คืออะไร draw ก็คือการวาดเนี่ยแหละครับ แต่ว่าการวาดของเขาเนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยเราสวยมากขึ้น อ่ะ เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะ ปากกา อะไรเราจะเอาแบบไหนนะครับ เอาเป็นหัวใหญ่ละกัน สมมติผมเป็นวงกลมแบบเนี้ย อ่ะ เห็นไหม มันก็จะ draw ของมันนะครับทุกคน เก็ตปะ เนี่ย เออ <laughs> แค่นี้เลยนะครับ จะใช้ในเรื่องของแบบทำให้ภาพของมันเรามันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าเราก็สามารถหยิบได้นะ อันนี้ทุกคนลองไปเล่นกันเองนะครับ ผม ผมขอไม่ลงรายละเอียดนะครับ เนาะ อันนี้เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ง่ายไม่ยากเกินไปนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเราอยากจะใช้ draw นะครับ ก็สามารถใช้ได้สมมุติว่าเราไปเอาเป็นงานของเก่าๆของเรามาแล้วกันนะครับ ตัวฟีเจอร์ draw นะครับ หรือว่าวาดเนี่ยมันจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้ทุกคน แล้วกดที่วาดอย่างนี้นะครับ เราก็แค่ สมมติเราอยากจะทำไฮไลท์ แล้วก็เนี่ยลาก อะไรแบบเนี้ยนะ มันไม่สวยทุกคน ลายมือเรามันไม่สวยนะออกปะเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เราจะลบแล้วก็ลบได้เลยนะครับ เรียบร้อยไม่มีอะไรนะครับ ฟีเจอร์ถัดไปนะครับ คือเรื่องของการสร้างแอนิเมชันแล้วครับอ่ะกดไปเลยที่แอนิเมชันกดลองเลยนะครับแอนิเมชันคืออะไรคือมันสามารถแบบทำให้มันเคลื่อนไหวได้นะครับ ดูนะ เลือกแล้วลากองค์ประกอบไปรอบๆ Canva Canvas นะครับ เพื่อสร้างแอนิเมชันของหุยมันง่ายมากเลยอะสมมตินะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างนั้นนะ เอาดีๆ Canva เอาดีๆอ่ะสมมติเรากดแบบเรียบ เราคงที่ เอาดีๆ ทุกคนทำไมมันถึงแบบปังอย่างนั้นนะเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับอ่ะทุกคนมาเราเริ่มต้นกัน สมมุติว่าเรามีลูกบอลใช่ไหมครับ เรากดตรงคำว่าเคลื่อนไหวนะครับ แล้วกดสร้างแอนิเมชันครับ แล้วคุณก็วาดเลย เออ <laughs> เป็นไงฟังไหมเสร็จสิ้นนะครับ เฮ้ยชอบมากอะสมมุติเราสร้างจากจากจากหน้าเปล่าแล้วกัน เราสร้างจากหน้าเปล่านะครับ สร้างจากหน้าเปล่า สร้างจากหน้าเปล่านะ แล้วเราก็เอาไปเลือก template มา template หนึ่งแล้วกัน เป็นแบบเราไปเลือกภาพมาดีกว่า เป็นภาพถ่ายเป็น beach เออ ผมลองทำเป็น beach อ่ะแล้วเราก็มีคน เราไปเอารูปคนมาองค์ประกอบเป็นคน person walking คนกำลังเดินอยู่นะครับ อ่ะ แบบนี้ดูนะ เราจะทำได้ไหมนะครับ แล้วกดคำว่าเคลื่อนไหวครับ แล้วกดสร้างแอนิเมชันครับ แล้วเราก็ลากครับ เอาดีๆ เอาดีๆ Canva เสร็จสิ้น อ่ะ ลองเล่นดูดี ลองเล่นอันนี้ดูดี เฮ้ย เอาไง เอาไงปังว่าชอบป่ะ อันนี้ชอบมากเหมือนกันนะครับเลิศสุดๆ ต่อมานะครับ คือการตัดต่อด้วย Beat Sync นะครับ ก็เหมือนเป็นการแบบเอาวิดีโอมาแล้วก็จับคู่กับเสียงให้นะครับ อันเนี้ยนะทุกคนดูนะ อ่ะ ตอนนี้นะครับ sync ตอนนี้หน้าและองค์ประกอบของคุณจะมีการตั้งเวลาให้เล่นตามเพลงโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็แค่กดเปิดปุ๊บ แบบนี้นะครับ อ่ะ ทุกอย่าง sync ไปจังหวะแล้วนะครับ ลองเล่นดูอ่ะ ทุกอย่าง sync แล้วนะครับ เราลองกดเล่นดูครับ อ่า ภาพมันก็จะไปใช่ไหม แล้วในส่วน อ่ะ อันนี้นะครับ ผมขอประมาณนี้แล้วกันนะนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดมากขึ้น ทำให้มันแบบ ถ้ามันทำอะไรให้มันปังมากขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวจะมาสอนเพิ่มนะครับทุกคน และสุดท้ายครับ ที่อยากจะบอกทุกคนเลยก็คืออันนี้ผมสอนไปแล้วล่ะ ก็คือในเรื่องของ text to image นะครับ ก็คือเปลี่ยนตัวหนังสือไปเป็นภาพได้เลย เราสามารถสร้างภาพขึ้นมาได้นะครับ ง่ายมากนะทุกคน ง่ายมาก อันนี้ก็คือตัวฟีเจอร์นี้ครับ text to image ข้างล่างตรงนี้นะ เราก็แค่กดครับ พิมพ์คำสั่งลงไป เช่น เอ่อ French Bulldog with a เอ่อพิ pizza in his hand อ่ะก็คือ French Bulldog นะครับกำลังถือพิซซ่าอยู่ ไม่รู้มันจะทำได้ไหมนะ ทุกคนลองดูนะครับ แต่ว่าเชื่อว่า เอ ไอ ค่อนข้างฉลาดเนี่ย เห็นปะมันก็จะไปเลือกรูปภาพมาให้เป็นหมา French Bulldog นะครับ ที่กำลังกินพิซซ่าอยู่นะครับ เราใช้แล้วก็กดลงไป แบบนี้เลยนะครับ โอ้ยเยี่ยมมาก เป็นยังไงกันบ้างครับ กับฟีเจอร์ใหม่ๆที่อัปเดตในปี สองพันยี่สิบสาม จากงาน Canva Create ใครชอบฟีเจอร์ไหนบ้างพิมพ์บอกกันใต้คอมเมนต์หน่อยได้ไหมอยากฟังเหมือนกันว่าคุณตื่นเต้นเหมือนกับผมหรือเปล่าที่ผมชอบตัวเอ่อ Magic Edit เป็นพิเศษเลยนะครับ ก็คือเปลี่ยนภาพได้เลยแบบนี้โอ้โหชอบมากเป็นพิเศษนะครับเออแล้วก็เรื่องของแอนิเมชันอันนี้ก็ชอบเหมือนกัน โอ้โห สามารถทำให้มันแบบมีความ interact ได้ มีการเคลื่อนไหวได้ อันนี้ชอบมากๆนะครับ แล้วถ้าหากใครยังไม่สมัคร Canva นะครับ ผมแนะนำนะทุกคนไปสมัครเป็นโปรซะ คุณจะได้ใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพสุดๆเลยนะครับ ไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วถ้าหากใครชอบคลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์หน่อยได้ไหมนะครับ แชร์กับคนที่คุณคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับเขา เขาจะได้รู้เรื่องนี้ครับ แล้วที่สำคัญเลยนะ ถ้าหากคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ เรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ และเรื่องของการออกแบบด้วย Canva คุณ subscribe ช่องนี้หรือยังครับ subscribe ผมหรือยังครับ ผมครูคุณครับนำความรู้ดีๆมาให้กับทุกคนทุกอาทิตย์เลยนะครับ เจอกันเป็นคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ